ทำไมถึงสวยนะครับ
อ๋อ ธรรมชาติค่ะ
เกิดมาสวยเป็นพรสวรรค์อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เป็นพรสวรรค์
ได้ข่าวว่าน้องจ๊อบก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
วงการบันเทิงตอนนี้เนี่ยก็ดุเดือดมากเลยเนาะ
ดูเดือดครับ
ไม่รู้ว่าจะโหวตได้หรือเปล่าตอนนี้
ฮะเดี๋ยวดิครับ
ปั๊บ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 
อืม
เนื้อพรีเมียมนี่พันธุ์ไหนครับชิสุหรือเปล่า
ฮะ ชิสุ
น้องจ๊อบนี่คือแบบว่าชอบอะไรที่มันแบบเด้งๆดึงๆหรือเปล่าครับ
อ่า
คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาร้านปิ้งย่างเกาหลีที่เขาว่ากันว่าเป็นร้านยอดฮิตที่สุดในย่านพุทธมณฑลร้านนี้เป็นร้านที่รสชาติเกาหลีแท้ๆเลยแบบเกาหลีเหนือเอ้ยไม่ใช่เกาหลีใต้เป็นร้านยอดฮิตโดยเฉพาะสาวๆนะเพราะว่าเจ้าของร้านหนุ่มหน้าตาดีที่ชื่นชอบในการกินปิ้งย่างเกาหลีเหมือนกันมาร่วมหุ้นกันทำร้านนี้ขึ้นมาเจ้าของร้านเนี่ยเป็นชายหนุ่มกลัดมันหลายๆคนมารวมกันสไตล์ของร้านก็เลยจะเป็นประมาณว่า modern หน่อยสไตล์ loft street อะไรประมาณนี้ถูกใจวัยรุ่นอย่างผมมากเลยบรรยากาศในร้านเนี่ยนอกจากโซนนั่งรับประทานอาหารที่ดูเท่แล้วเนี่ยก็ยังมีโซนอื่นๆเอาไว้ให้ตื่นตาตื่นใจอาหารที่นี่สไตล์เกาหลีแท้ๆคุณสามารถหากินได้ง่ายๆที่นี่เลยพุทธมณฑลสาย2บุฟเฟ่ปิ้งย่างมีเมนูของว่างให้กินเพียบมาพบกับความน่าสนใจของร้านนี้ทั้งหมดที่ผมพูดไปได้ในคลิปนี้ครับกับผมแก้ววอลเกอร์ยูทูบเบอร์หิวโซ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ชอบเครื่องเคียงของที่นี่ค่ะ อร่อยดีค่ะ
หมูสามชั้นอร่อยมาก ของทานเล่นก็อร่อย
อาหารมีหลายอย่าง มาบ่อยค่ะร้านนี้
ทำไมถึงทานที่นี่เหรอคะ มาบ่อย บรรยากาศอะไรเงี้ยก็เหมาะกับการมากินกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ ค่อนข้างที่จะวัยรุ่นนิดนึง
สวัสดีครับชาวไบรท์ทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมแก้ววอลเกอร์ยูทูบเบอร์หิวโซเจ้าชายแห่งวงการปิ้งย่างเกาหลีตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดนัดหมายของวัยรุ่น ผมก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะย่านพุทธมณฑลนะครับที่นี่ยอดฮิตมากๆเลยร้านนี้มีชื่อว่าร้าน SINSA Korean BBQ and Bar อยู่บนถนนศาลาธรรมศพเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเส้นพุทธมณฑลสาย 2 แล้วก็เส้นพุทธมณฑลสาย 3 นะครับจุดสังเกตง่ายๆคือร้านจะอยู่ตรงข้ามกับซอยศาลาธรรมศพ 12 ขับรถเข้ามาเนี่ยเห็นป้ายสีดำๆก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับร้านถูกก่อตั้งมาจากเด็กหนุ่มร่วม 10 คนนะครับแต่วันนี้จะเป็นตัวแทนนะครับไม่รู้ว่าหล่อที่สุดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามน้องข้างในดูนะครับ น้องจ๊อบหล่อ
สวัสดีครับอันนี้นี่คือแล้วเหรอ
เอาเปิดแล้ว
เอาไป
หล่อแบบขนลุกเลยอ่ะ
อุ้ย
พี่รู้สึกว่าหวั่นไหวยังไงก็ไม่รู้
เอ้ยเอาแล้วสวัสดีคนดูอย่างเป็นทางการ
ครับ คนดูทั่วโลก
จะมีแฟนๆเกาหลีดูหรือเปล่า
เกาหลีเหนือเห็นเขาว่าเป็นร้านอันดับหนึ่งย่านพุทธมณฑลนี่จริงไหมเนี่ย
ผม confirm ครับว่าเป็นโนหนึ่ง
น้องน้อนฟันไว้นะครับ
ของเราก็มี standard ที่เราก็พอใจของเราตั้งแต่เปิดมาก็ที่ร้านก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมาโดยตลอด
ที่มาน่าจะเป็นแบบสาวๆ
ลูกค้ามีหลากหลายมาก เป็นครอบครัวก็มีวัยรุ่นมาสังสรรค์คนเรียนจบปิดร้านฉลองกันที่นี่ก็มีครับซินซ่าเนี่ยคือย่านหนึ่งคล้ายๆกับพวกทองหล่อเอกมัยในภาษาเกาหลีแปลเป็นนัยยะหนึ่งว่าเป็นความเป็นสุภาพบุรุษได้ จากความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าสนิทกันก่อน ชอบ hang out ชอบไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมาครับ
Co-founder ทั้งหมดแอบบอกว่า หน้าตาเนี่ยไม่แพ้กันเลยได้ข่าวว่าน้องจ๊อบก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
วงการบันเทิงตอนนี้เนี่ยก็ดุเดือดมากเลยเนาะ
ดูเดือดครับ
ไม่รู้ว่าจะโหวตได้หรือเปล่าตอนนี้
ฮะเดี๋ยวดิ
เอาไม่บันเทิงเหรอไม่ใช่ข่าว
เดี๋ยวปิว
ไม่ใช่ข่าวบันเทิงเหรอ
ไม่ใช่ฮะปิวหรือเปล่า
เอาพี่ดูรู้สึกบันเทิงมากเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้บิน
ยังไม่ได้อยู่เต็มตัวครับแต่ว่ากำลังจะมีผลงานซีรีส์วายครับเรื่องเฟื่องนครนะครับก็จะ on ทางช่องวัน
ซีรีส์วายเนี่ยก็อาจจะเป็นมีเครื่องดื่มนิดนึงเนาะเอาไหม
ไวน์เบียร์เหล้าอย่างนี้
แต่ปกติพี่ชอบดูเป็นซีรีส์ X มากกว่าครับ
ครับซีรีส์
present ถึงนะซีรีส์
X
X
มด X อะไรอย่างนี้
มอส X วิดีโอ X นี่แหละครับ
ครับ
แนะนำร้านนิดนึงมาเจอกับอะไรที่นี่
บรรยากาศที่สำคัญมากโซนที่ให้เดินเล่นมีน้องๆสัตว์เลี้ยงมีบ่อปลามีกิจกรรมเยอะใช่ใช่
เมื่อกี้ไปเดินดูแล้วใช่มีทั้งจระเข้
ครับ
มีทั้ง
คาปิบาร่ายีราฟ
เสือดาว
ที่เดียวก็เปล่าวะเนี่ย
<laughs> มีไฮยีน่าด้วย
โอ้ไม่น่าแล้ว
เอาไม่ใช่ทุ่งซาฟารีอยู่ด้านหลังใช่ไหม
นั่นแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วป่ะพี่น้องๆสัตว์เลี้ยงมีน้องเป็ดไก่มีนกยูงเอาไว้ welcome คนที่รู้สึกว่ารักสัตว์ก็บรรยากาศเนี่ยก็สบายๆครับ
มีตีนุกด้วย
มีครับโต๊ะสนุก
<laughs> ปลาเป้าด้วยใช่ไหม
มีปลาเป้าครับบางคนเขาก็ hang out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เล่นทานเสร็จก็ยังไม่อยากกลับก็เป็น feel บาร์มีเครื่องดื่ม
ที่นี่มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก
เรามีตั้งแต่กำแพงโซจูครับอันนี้นี่ไม่ได้ว่าสร้างกันง่ายๆผลงานของหุ้นส่วนกินกันเองล้วนๆถ่ายรูปเป็นป้ายรถเมล์มีป้ายรถเมล์เกาหลีตรงนี้
เห็นมีคนรอรถเมล์เกาหลีด้วยนะ
เขายังไม่รู้ว่า
ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็คือไปถึงนู่นเลย
ถึงไหนครับนู่นไหน
<laughs>
<laughs> นั่งถ่ายกันชิคๆได้แล้วก็มีโซนแบบมี paint กำแพงมีอะไรสวยๆอะไรเงี้ยเขาอยากให้บรรยากาศมีความเป็นเกาหลีเพิ่งมีเนื้อพรีเมียมเข้าใหม่ประมาณ3ตัว
เนื้อพรีเมียมนี่พันไหนครับชิสุหรือเปล่า
ฮะ ชิสุ
<laughs> น้องจ๊อบพูดถึงอาหารละเพื่อนๆพี่อ่ะเขาเคยมากันหลายหลายคนแล้วล่ะเขาแนะนำมาใช่ใช่
จริงเหรอครับที่นี่อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ลองอาหารกัน
หิวแล้วเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวเราจะใช้เวทมนต์ในการดีดนิ้วแล้วก็อาหารมาเลย
ครับ
จริงๆอันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเอง
เครื่องเคียงก่อนเอาไว้ทานคู่โดยเฉพาะกับพวกเนื้อย่างหมูย่างอะไรพวกนี้ก็เหมาะก็จะเป็นแก๊งทานเล่นของทอดมีไก่ทอดอย่างตัวนี้เป็นไก่ทอดซอส garlic นะครับอันนี้ซอสเผ็ดคือซอสเนี่ยจะมี3ซอสมี garlic ซอสเผ็ดแล้วก็ซอสหัวหอมนี้ corn dog ครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันทีเด็ด
กินยังไงอ่ะ
ที่ให้ลงตรงปาก
อ๋อเหรอ
ครับเป็นซอสราดมาให้แล้วครับก็ทานได้เลยครับ มันก็จะมีความนวลๆหวานๆเค็มๆแล้วก็จะมีกลิ่นของกระเทียมซอสของร้านชินซ่าทั้งหมดเนี่ยทำเองคิดค้นสูตรกันเอง
ไก่นี่คือ import จากเกาหลีด้วยเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องขนาดนั้น
หรือว่าไก่ตรงนี้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นซอสเผ็ดครับซึ่งก็เผ็ดสมชื่อจริงๆอันนี้
คนเกาหลีเนี่ยเขาชอบกินไก่ทอดกันมากเลยเนาะ
ใช่ครับถือว่าเป็นอะไรที่ common สบาย
คนชอบเผ็ดนี่ถูกใจแน่นอนเลย
ๆใช่อันนี้แซ่บมากซอสหัวหอมครับโดยทั่วๆไปเนี่ยมันจะค่อนข้างเลี่ยนจะมีวัตถุดิบบางอย่างที่ใส่มาแล้วก็เป็น
ตรงนี้ สุดๆเลย
signature ของร้านก็จะตัดเลี่ยนได้ดีอันนี้ มันจะไม่ใช่ซอสครีมแบบทั่วไปอ่ะหมูสามชั้นนะฮะว่ากันว่าคนมาทานปิ้งย่างเพราะว่ามาฟังเสียงเรื่องพวกนี้ด้วยเสียงซูซ่าควันจะวิ่งเข้าข้างๆเลยเพราะว่าที่ร้านก็ติดระบบแบบดูดควันลงล่างดังนั้นใครที่มาทานที่นี่แล้วจะไปเที่ยวต่อไปอะไรต่อเนี่ยก็หายห่วงเพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นติดตัวเลย
คนที่นอนไม่หลับฟังเสียงนี้ครับ
อ่ะ ก็ผ่อนคลาย
คุณจะหิวเลย
อ้าวอันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่เป็นเขาเรียกว่าทานเล่นคนสั่งเยอะที่สุดอันหนึ่งเป็นมันบด
พี่แก้วเนี่ยเป็นเจ้าชายแห่งวงการมันบดครับ
จริงเหรอครับโปรแกรมมันบดมีเจ้าชายด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ เป็นเช่นไรเนี่ยฮะ
ตัวท็อปเลยนะ
เป็นทีเด็ดของทางร้าน
พี่มาพี่กินแต่มันบดอย่างเดียวเลยว่ะบุฟเฟ่อะเลย
90 นาทีก็มันบดล้วนๆได้ครับทางร้านยินดีนะฮะต่อด้วยหมูสามชั้นหมักซอสนะครับเบคอนพันเห็ดเข็มทองสามชั้นหมักที่เป็นซอสพริกไทยดำทางร้านเราก็จะแอบใส่ ความพิเศษเข้าไปในทุกเมนูด้วยตัวซอสเนี่ยมันก็จะทำให้หมูเนี่ยปกติ3ชั้นเนี่ยคือเขาจะกรอบอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันจะมีความเด้งเข้าไปอีกส่วนตัวนี้อยากให้ลองอันที่ไม่ได้หมักซอสก่อน
แต่รสชาติถึงต้นตำรับจริงๆ
เข้าใจ ใช่นี่ก็เป็นซัมจังครับทั้งหมูที่เป็นธรรมดาแล้วก็หมักซอสก็จิ้มได้ทั้งคู่จะติดเค็มๆหอมๆ
หมูสามชั้นแบบไม่หมัก น้องจ๊อบย่างมาแบบเค็มๆหน่อยอ่ะมันได้ความกรอบแล้วความนุ่ม ในชิ้นเดียวกันเลยอันนี้
ครับ ลองกับน้ำมันงาดูครับ
เป็นน้ำมันงานะครับ
สามชั้นหมักซอส texture ก็เปลี่ยนแล้วก็รสชาติก็จะนัวขึ้น
อันนี้เป็นงาช้างหรือเปล่าครับ
ได้เดี๋ยว ไม่ใช่สามชั้นเนี่ยก็ยังทานกับตัวใบงาได้ด้วยครับเราก็ห่ออย่างนี้ก็ได้เราจะเอาเครื่องเคียงก็ห่อ
นี่
ไม่ใช่ซอยไม่ใช่ซอย
อวยร้านตัวเอง
สันคอจะมีให้เลือก2แบบนะครับคือสันคอปกติกับสันคอแบบคุโรบุตะอย่างตัวนี้ก็คือสันคอคุโรบุตะก็จะมีลายมันแทรกสวยขึ้นปกติแล้วเนี่ยเราเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มา QR code นะครับแล้วก็เราก็สแกนปุ๊บเมนูมันก็จะขึ้นไปที่มือถือเรา
ชุดเซ็ตบุฟเฟ่ใช่ไหมครับน้องจ๊อบมีเป็นบุฟเฟ่เป็น
ครับ
rate ไหนบ้างอะไร
มี2ราคาครับมี399กับ499 399ก็จะเป็นหมูอย่างเดียวแล้วก็จะมีของทานเล่นนิดหน่อยแต่499อ่ะก็จะมีเมนูที่เป็นแบบยอดฮิตในเกาหลีมีข้าวเขย่ามีจาจางจาจางมิออนข้าวเขย่าเนี่ยก็คือจะให้ลูกค้าปิดแล้วก็เขย่ากิมมิคครับว่า step การเต้นของแต่ละคน
ครับ
CMC หรือเปล่าฮะ <laughs> มันต้องมีความแบบ
อ๋อโอเค
ลอดใต้ครับ ปั๊บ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 
โอ้โห ข้าวเขย่า
ข้าวเขย่าฮะคือต้องบอกอย่างนี้ว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะ ดูแบบเอ๊ะอะไรดูแบบเละๆเป็นเมนูคลาสสิกคลาสสิก
ดูเหมือนข้าวเมื่อวาน <laughs> เป็นเมนูแบบกินง่ายๆเนาะ
ใช่เป็นเมนูคลาสสิกหากินยากในยุคนี้เหมือนกันนะหน้าตาไม่หล่อแต่ว่าแซ่บ
ก็
เนี่ยพูดเดี๋ยวหาว่าอ่ะมากินมาลองชิมเองนะฮะ
คือรสชาติมันสวนทางกับหน้าตามากเลยอ่ะ
ถูกไหมบอกแล้วฮะอันนี้
ที่นี่นี่มานี่สนุกจริงๆเนาะ
ครับ
เรามีกิมมิคแบบหลายๆอย่างเลย
มีอะไรให้เล่นเยอะฮะ
ให้รายละเอียดกับทุกๆเมนูเลยอ่ะ
ใช่ครับเสือร้องไห้ใน499เนี่ยก็จะมีเสือร้องไห้ที่เป็นตัว คนนิยมสั่งมาก ซึ่งทางเราก็มีให้เลือกเป็นเสือร้องไห้แบบจากออสกับไทย French นะครับไทย French ก็จะมีกลิ่นเนื้อแรงกว่าสำหรับคนที่เป็นคอเนื้อก็จะชอบไทย French มากกว่าใบพายราดซอสแล้วก็ลิ้น ซึ่งลิ้นของทางร้านเนี่ยกว่าจะได้ซับเนี้ยมาเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น
ลิ้นวัวเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายเอาง่ายๆเนี่ยวัวตัวหนึ่งมันมีลิ้นอยู่แค่ไหน
ลิ้นของร้านเราเนี่ยหน้าตัดก็จะดูแบบแผ่นกว้างเต็มปากเต็มคำย่างแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ลิ้นนี่คือท้าพิสูจน์มากว่าดีงามสายเนื้อก็จะทานกับซอสบูโกกิ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นซอสสีน้ำตาลนี้ ก็จะให้ความหวาน แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยดำนิดนึง น้ำมันงาก่อนก็ได้จาน
อืมโคตรอร่อยเคยกินแต่หนาๆกินบางๆแบบเนี้ยดีกว่าอีก
ตัวนี้มันจะมี texture ที่แบบคือคัดมาแล้วจริงๆหยุ่นกำลังดีแล้วก็อร่อย ซึ่งบางคนก็จะชอบกินแบบเกรียมๆอันนี้คือเซอร์ลอยนะครับ เหมือนคนชอบกินเนื้อแดง ชอบกินเนื้อแบบสไตล์แองกัสสไตล์เนื้อที่แบบได้เคี้ยว texture อย่างเงี้ยก็จะอันนี้จะได้เคี้ยวสมใจเลยฮะก็เหมาะสำหรับคอเนื้อเลย
เกรียมหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นสายลิ้นเกรียม คราวนี้ลองเป็นบูโกกิบ้างบูโกกิคือซอสสีน้ำตาล
นี่เหรอ
จะมีความหวานนำ ครับ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
โคตรดีเข้ากับซอสแบบออกแนวหวานๆหน่อยๆเนาะ
กลับมาที่สันคอนิดนึงฮะ สันคอคุโรบุตะนะฮะ
สันคอ จิ้มกับอะไร
น้ำจิ้มชินซ่า signature ครับอันนี้สามารถ match เนื้อกับน้ำจิ้มได้เลย เพราะตัวเนี้ยมันจะมีความเค็มมีความนวลมาเจอกับซอสที่มันแบบเพิ่มในความหวานในความแบบกลมกล่อมเข้าไปลงตัว
ครับ
อันนี้เซอร์ลอยเราได้แล้วครับ ชิ้นค่อนข้างหนานิดนึงอันนี้ก็เบื้องต้นก็เป็นน้ำมันงาเลย
อ่า จิ้มกับอะไรดี
เพราะว่าจะได้ให้ได้กลิ่นเนื้อชัดๆ เห็นไหมมันจะคนละแบบละได้เห็นไหมได้เคี้ยวมันจะยิ่งเคี้ยวเนี่ยกลิ่น
เหมือนได้กินเนื้อจริงๆอ่ะ
เนื้อมันจะยิ่งออกเวลาเรายิ่งเคี้ยวนะครับ 499 เนี่ยเราจะมีกุ้งแม่น้ำและก็กุ้งดองสไตล์เกาหลีเลย
อ่าครับผม
ซึ่งกุ้งดองเนี่ยก็กลิ่นคาวก็แทบไม่มีเลย แล้วก็หวานกำลังดี แล้วก็มีความเด้งด้วย ใช้เป็นสูตรลับครับบอกไม่ได้
ดองสีสวยมากเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ร้านอื่นอาจจะดองค่อนข้างสีเข้ม
อืม
แล้วมันจะเป็นกลิ่นซอสอะกบ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่
ใช่
อันนี้คือทุกอย่างมัน balance กันกำลังดีปึ๊บ
อืมดีอ่ะดีอ่ะ
เสือร้องเสือร้องดีเนาะ
ครับผม
ทีนี้พี่แก้วลองอีกตัวครับ เป็นเนี่ยนะฮะกุ้งดองเหมือนกันแต่ว่าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดฮะ
อ่าได้ครับได้
เออโอ้โห
อืม
ใช่ไหมล่ะ
โคตรแซ่บดีมากเลยครับ
คืออัตราส่วนของพวกน้ำจิ้มทั้งหมดอ่ะคือคิดมาอย่างดี
อร่อยกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านปิ้งย่างซีฟู้ดดีกว่า
ซึ่งจริงๆน้ำจิ้มซีฟู้ดจะถูกคิดค้นมาเพื่อทานกับกุ้งแม่น้ำ เป็นโปรโมชั่นสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นโพซัมแล้วก็ต็อกบกกีโรเซ่นะซึ่งต็อกบกกีโรเซ่เนี่ยก็จะเผ็ดน้อยลงมาหน่อย แล้วก็จะมีความชีสขึ้น ส่วนโพซัมเนี่ยก็ของเราใช้เป็น 3 ชั้น แล้วก็ใช้เป็นการค่อยๆ ตุ๋นเป็นระยะเวลา 4 ชั่วโมง ของที่เขาใช้ตุ๋นเขาจะใส่พวกสมุนไพรต่างๆอะไรเงี้ยที่เป็นของเกาหลี แล้วก็จะเป็นซอสที่จิ้มเป็นซอสที่ค่อนข้างแซ่บมีให้ความเผ็ดแบบสไตล์เกาหลีต็อกบกกีโรเซ่ก่อนใครที่เป็นสายชีสจะชอบมากหนึบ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 
อืม น่ากินมากมันร้อนไหมเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับ
แกล้งพี่ไหมเนี่ย
ไม่แกล้ง
<laughs> จะจ๊อบจะแกล้งพี่อย่างเดียวดูแล้วหาจังหวะไหนดีวะจะแทงพี่อะไรเงี้ย
ไม่แกล้ง ไม่แกล้ง ไม่แกล้งไม่ใส่ยืดยืดยืด
<laughs> ยืดยืดแล้วยืดยืดเลยครับ
เออเออเออ
อืมอร่อยมาก
กิมจิฮะปกติแล้วบางคนเขาไม่ชอบกินเพราะมันเปรี้ยวใช่ไหมเราก็สามารถไปผ่านความร้อนได้กิมจิพอเอามาคลุกผ่านความร้อนก็จะให้อีกรสชาติหนึ่งแต่ร้อนนะ แล้วก็นี่ครับโฮซัมตัวซอสนี่เราก็สามารถเผ็ดมากเผ็ดน้อย
หน้าตาดีนะ
ผมนะฮะหรือว่าอะไร
ซอสครับซอส
คนดูกำหมัดแล้วนะบอกอะไรเนี่ย
แค่เห็นก็อร่อยแล้วอะ
เป็นหมูสามชั้นครับแต่ว่าตุ๋น ครับก็เป็นเมนูสำหรับช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
ตุ๋นจะได้ texture หนึ่งจะนุ่มหน่อย
สลัดผักตัดเลี่ยนได้ดีมาก
เอาไว้ตัดเลี่ยนนะครับสลัดผัก
ใช่ครับ ก็รวมถึงไอศครีมทานเสร็จอยากทานของหวานนั่นนี่ก็มีไอศครีมให้ก็ไปตักทานกันได้สายแอลกอฮอล์สายค็อกเทลแล้วก็ม็อกเทลก็จะมีบาร์เทนเดอร์ก็มีให้ทุกอย่างอยากได้อะไร
พี่เห็นถึงการลงรายละเอียดความประณีตของน้องจ๊อบ
ครับ ครับ
ทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ
ครับ
เมนูอาหารของน้องจ๊อบก็เยอะมากเลยนะครับนี่พี่กินไปแค่บางส่วนเท่านั้นเองอิ่มแน่นมากเลยนะครับ
ครับ ครับ อิ่มแล้วเหรอครับต่อครับ
โอ้
คิดจะทานบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะฮะอย่าอิ่มเร็ว
ตอนนี้ไข่ตุ๋นเนี่ยร้านปิ้งย่างเกาหลีก็มีแต่ว่าที่นี่รู้สึกว่ามันดูฟูกว่าปกติ <laughs> น้องจ๊อบนี่คือแบบว่าชอบอะไรที่มันแบบเด้งๆดึงๆหรือเปล่าครับประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ มันต้องมีความฟูมันต้องมีความฟูครับแล้วมันต้องดึง
<laughs> ตอนนี้ไข่ไก่แพงด้วย <laughs> ไข่ประยุทธ์ตอนนี้ไข่แพงรีบมากินกันนะครับคุ้มใช่
ทานได้เยอะๆยิ่งเจ้าของยิ่งสบายใจนะฮะ
ทานไปเหอะอย่าให้เหลือแค่ละก็แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
มีความสุขที่เราได้เห็นลูกค้ากินแล้วอร่อยอะไรแบบนี้เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องยิ่งมาแบบใช้วันสำคัญของเขาเรายิ่งรู้สึกดีเลยนะครับแบบเหตุการณ์สำคัญรับปริญญาใดๆ
ใช่ วันหย่าวันอะไรอย่างงี้
ก็เกือบจะดีอยู่แล้วแล้วก็ปุ๊บลงไปเลย
ฉลอง
ในอนาคตอันใกล้จะมีเมนูแบบพรีเมียมขึ้นมาอีกวากิวคารุบิครับเป็นเมนูใหม่ที่จะเข้าไปใน699ครับเป็นซูเปอร์พรีเมียมของทางร้าน
699 ได้กินวากิวแล้ว
699 ใช่
ราคานี้โคตรคุ้มครับความสวยของลายเนื้อนะครับ
ช่ำ ช่ำครับ
วากิว A4 นะครับ
ตัวมันก็จะหวานกำลังดี เธอมาทำให้ละลายนะครับคือคำว่าละลายจริงๆนี่ครับคุณผู้ชม
กัน
สามารถจิ้มกับบูโกกิได้ด้วยก็คือตัวสีน้ำตาลนี้ ต่ำมากใช่ไหม
ชิ้นนี้ย่างกรอบๆโคตรอร่อย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ละลาย
ละลายลงมันก็กรอบ
ขอบคุณน้องจ๊อบมากๆเลยนะครับวันนี้พี่แบบโคตรมีความสุขเลยครับสนุกมากๆ
ครับ ชินซ่า Korean Barbecue นะครับวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็เปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึง4ทุ่มครึ่งแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่10โมงจนถึง4ทุ่มครึ่งนะครับก็ใครสะดวกเวลาไหนก็มาได้เลยฝากติดตามช่องทางชินซ่า Korean Barbecue ทั้งใน Facebook ทั้งใน Instagram ทั้งใน TikTok มาจากทาง Bright TV นะครับก็ทางร้านก็ขอมีโปรโมชั่นลดให้ 10%
ถ้าชอบติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Bright TV แล้วพบกับการรีวิวร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้อีกในครั้งหน้านะครับวันนี้ผมกับน้องจ๊อบขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับ บ๊ายบาย